สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่วิดีโอใหม่จากรายการมาสนุกกับเราและของเล่นเด็กค่ะ คลิปนี้เรามีตุ๊กตาบาร์บี้ชุดบาร์บี้และสเตซี่น้องสาวมาเล่นกันค่ะ บาร์บี้นะคะ จริงๆแล้วเธอมีน้องสาวสามคนค่ะ แต่ว่าสำหรับเซตนี้นะคะ เขามีแค่บาร์บี้กับสเตซี่สองคนเท่านั้น ส่วนคอนเซปต์ของเซตนะคะ ก็เป็นแนวประมาณว่าบาร์บี้กับสเตซี่สองสาวนี่เขาก็ไปปิกนิกที่สวนแล้วก็ออกกำลังกาย เอ่อ วันนี้เนี่ยก็อากาศดีๆนะคะ มีแสงแดดอ่อนๆ เธอก็ไปนอนเล่นกันบนสนามหญ้า แล้วก็ออกไปเล่นตีแบด เล่นจานล่อน นี่ ถ้าดูจากรูปภาพบนกล่องก็น่าจะพอนึกภาพออกกันนะคะ ของเล่นเซตนี้เนี่ยเป็นของเล่นที่เหมาะสำหรับเด็กอายุ สาม ปีขึ้นไป แล้วก็ด้านหลังของกล่องค่ะ เขาก็มีรูปภาพบาร์บี้และสเตซี่กำลังออกไปปิกนิกกันค่ะ สนามหญ้าก็สวยมากๆเลย แล้วก็รูปเล็กอันนี้นะคะ ก็เป็นเซตบาร์บี้กับสกิปเปอร์กำลังออกไปดูหนัง เซตนี้นะคะ เราเคยรีวิวไปแล้วในวิดีโอก่อนหน้านี้ เพื่อนๆไปหาดูย้อนหลังกันได้นะคะ เราคิดว่าเซตของเล่นบาร์บี้กับน้องสาวเนี่ยเป็นไอเดียที่ดีมากๆเลยนะคะ ทำให้เราได้รู้จักบาร์บี้แล้วก็ครอบครัวของเธอมากขึ้น เพราะโดยปกติแล้วเนี่ยเราจะไม่ค่อยเห็นตุ๊กตาน้องสาวของบาร์บี้สักเท่าไหร่นะคะอ๋อลืมบอกไปค่ะว่าของเล่นชุดนี้เนี่ยผลิตจากบริษัทมาเทลค่ะ ตอนนี้เราแกะกล่องออกมาแล้ว แล้วก็นี่คือบาร์บี้แสนสวยของเราค่ะ ชุดของเธอก็ออกเป็นแนวสปอร์ตสปอร์ตนะคะ กำลังจะออกไปเล่นกีฬา ใส่รองเท้าผ้าใบ แต่ว่ายังแอบเป็นแบบส้นตึกอยู่ค่ะ ส้นหนามาก ส่วนชุดข้างบนนี้นะคะ เธอใส่เป็นชุดจัมป์สูทค่ะ ก็เป็นเหมือนกับเสื้อกับกางเกงยีนเย็บติดกันคล้ายๆชุดหมีอะค่ะ แต่ว่ามันดูเป็นแฟชั่นดีค่ะ แล้วก็ใส่เสื้อกั๊กแบบยีน ดูแล้วก็กระฉับกระเฉงดีมากๆเลย บาร์บี้เธอก็ใส่ที่คาดผมสีชมพูรวบผมขึ้นไป เพื่อที่ผมจะได้ไม่ตกออกมา เวลาที่กำลังออกกำลังกายค่ะ ก็เป็นชุดแฟชั่นออกกำลังกายที่เก๋มากๆเลย ส่วนปากของบาร์บี้นี่นะคะ ก็ทาสีชมพูเข้ากับสีเสื้อเลยค่ะ ผมของบาร์บี้ก็ยาวถึงกลางหลังเลย คอหมุนได้ด้วย แขนก็หมุนได้ด้วย ส่วนขาก็อ้าออกมากว้างได้เยอะเลยค่ะ นี่เอาไว้ให้วิ่งไปตีแบดออกกำลังกาย เล่นจานล่อน อืม น่าสนุกดีนะคะ รองเท้าของบาร์บี้ก็สามารถถอดออกได้ด้วยค่ะบาร์บี้ชุดนี้เธอก็ดูเป็นนักกีฬาดีนะคะ แต่แม้ก็ยังแอบสวยตามสไตล์แฟชั่นอยู่ดีนะคะ บาร์บี้ใส่อะไรก็สวยอยู่แล้วนะ เดี๋ยวลองจับบาร์บี้ยืนดูดีกว่า ฮ่า ยืนได้ด้วยค่ะคุณผู้ชม อู้ว้าว ปกติบาร์บี้จะยืนไม่ค่อยได้ค่ะ อู้ โอ้โอ ปกติเนี่ยบาร์บี้จะยืนไม่ค่อยได้ แต่ว่าบาร์บี้ตัวนี้ยืนได้ด้วยค่ะ ลองอีกทีนึงดีกว่า โอ้โอ้โอ้ โอ้ โอ้อืมน่าจะยืนได้แต่ว่ายืนไม่ค่อยนานค่ะ ให้นอนเล่นไปก่อนดีกว่า เรามาดูสเตซี่น้องสาวกันบ้าง สเตซี่เนี่ยเธอก็เป็นเด็กสาวสวยน่ารักเลยนะคะ ผมของเธอเนี่ยจะออกสีเข้มกว่าบาร์บี้นิดนึง ออกเป็นสี เหมือนสีทอง สีมะฮอกกานีอะไรประมาณนี้เนอะ แล้วก็ผมของสเตซี่เนี่ยยาวมากเลย ยาวเกือบถึงก้นเลยละค่ะ ผมสวยมากๆเลย ส่วนแขนของสเตซี่ก็สามารถขยับได้ด้วยนะคะ นี่ขยับได้อย่างนี้ แล้วก็สีผิวถ้าเทียบกับบาร์บี้แล้วสเตซี่เนี่ยจะมีผิวสีคล้ำกว่านิดนึงค่ะ แขนขยับได้ ขาขยับได้ ส่วนขาก็อาได้ด้วย สเตซี่เธอใส่รองเท้าผ้าใบสีส้มนะคะ รองเท้าก็สามารถถอดได้เช่นกันค่ะ เอ๊ะ ถอดยากนิดนึง แต่ว่าถอดได้นะคะ ใส่กลับเข้าไปเหมือนเดิมก่อน มาดูเสื้อกันดีกว่า ข้างบนเนี่ยเธอใส่เป็นเสื้อกล้าม เหมือนเสื้อกล้ามออกกำลังกายค่ะ มีเบอร์ศูนย์สาม แล้วก็ลายเสื้อเนี่ยน่ารักมากๆเลย แฟชั่นสุดๆ ส่วนกางเกงนี้นะคะ เธอก็ใส่เป็นกางเกงยีนสีฟ้าค่ะ เป็นแบบสี่ส่วน นี่ให้ดูลายเสื้อของสเตซี่กันชัดๆนะคะ มีทั้งสเก็ตบอร์ด มีพิซซ่า มีลายดนตรี โอ้ ดูน่ารักจังเลย สงสัยต้องไปหาเสื้อแบบนี้มาใส่มั่งแล้วล่ะ อ่า แล้วก็ในเซตนี้นะคะ นอกจากตุ๊กตาบาร์บี้และสเตซี่น้องสาวแล้ว เขาก็ยังมีอุปกรณ์ของเล่นกลางแจ้งมาให้เราด้วยค่ะ มีจานร่อนสีชมพู แล้วก็มีขวดน้ำไว้ให้ดื่มน้ำเวลาที่เล่นมาเหนื่อยๆนะคะ เดี๋ยวเราลองเอาของเล่นมาให้สองสาวนี่เล่นดูดีกว่า นี่เลย จับสเตซี่นั่งก่อนนะคะ มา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  นั่งที่สนามหญ้าก่อนนะจ๊ะ แล้วก็บาร์บี้นั่งตรงนี้มือถือจานร่อนเอาไว้ เดี๋ยวถ้าหายเหนื่อยแล้วก็ค่อยไปเล่นกันต่อ เอาขวดน้ำมาด้วยจะได้ดื่ม เอาขวดน้ำมาด้วยจะได้ดื่มให้หายเหนื่อยไวๆ ก็เป็นเซตสองพี่น้องที่ดูน่ารักมากๆเลยนะคะ เราหวังว่าคุณผู้ชมคงจะได้รับความสนุกจากวิดีโอของเรา คุณสามารถติดตามรายการของเราได้ทาง YouTube Channel คุณผู้ชมสามารถกดปุ่ม Subscribe หรือปุ่มติดตามได้ฟรี เพื่อที่เราจะได้แจ้งคุณเป็นคนแรกเวลาที่เรามีของเล่นใหม่ๆ หรือวิดีโอใหม่ๆ และเราอยากให้คุณช่วยแชร์วิดีโอนี้ให้กับเพื่อนๆของคุณด้วยเยอะๆเลยนะคะ เพื่อที่เพื่อนๆจะได้มาร่วมสนุกกับเราด้วย ขอขอบคุณที่ชมรายการมาสนุกกับเราและของเล่นเด็ก แล้วกลับมาพบกับเราได้ใหม่ในวิดีโอหน้า สวัสดีค่ะ